มามาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาสาวผู้ไทแนวขี้คร้านมาไว้ถ้าตื่นสวย
หวัดดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายจ้า FC ทั้งหลายมื้อนี้สาวกสิน in Bangkok ดนๆได้มาพ้อกันเนาะจ้าเนาะ กะ หลังจากที่มันหายไปโดนทุกๆคลิปจะเว้าแบบนี้ตลอดเลยว่า <laughs> หายไปโดนแล้วเพิ่งมาเจอกันเพราะว่าแต่ละคลิปมันห่างกันเป็นเดือน2เดือนจั่งสิได้เฮ็ดคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะมันยากอีหลี <laughs> คือคลิปก่อนหน้านั้นเป็นคลิปไขคำปากเนาะจ้ะที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาขอสาวผู้ไทเนาะจ้ะไป คือขอไปเป็นสะใภ้นั่นแหละจ้ะเว้ากันง่ายๆคืองานแต่งของสาวผู้ไทวันที่3มกราวันที่2มกราผู้เฒ่าผู้แก่ทางผู้ชายเพิ่นก็มาเฮ็ด พิธีไขคำปากเนาะจ้ะก็แต่ละบ้านก็บ่รู้ว่าเอิ้นคือกันบ่แต่ว่าบ้านสาวผู้ไทเอิ้นว่าเป็นการไขคำปากผีบอกเป็นการบอกการกล่าวเป็นการมาสู่ขอ เป็นการบอกกล่าวบรรพบุรุษล่ะจ้ะผีบรรพบุรุษนั่นแหละ เพราะว่าทางบ้านผู้ไทเพิ่นก็นับถือผีแหน่นับถือผีบรรพบุรุษนั่นแหละก็เว้ากันง่ายๆจั่งซั้นล่ะ ก็ ทางผู้ชายเพิ่นสิมาบอกแล้วก็มากล่าวกันเรื่อง มาคุยมาเอ่ยกันเรื่องสินสอดนู่นนี่นั่นล่ะจ้ะที่จริงอะมันจะต้องเฮ็ดก่อนงานแต่งอีกหลายมื้ออยู่แต่ว่า คือตอนเนี้ยมันมีการคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็เลยสิคุยกันง่ายจักหน่อยกับมื้อวันที่2ก็มามื้อวันที่3ก็แต่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สาวผู้ไทสิเอาภาพบรรยากาศงานแต่งจ้ะเป็นงานแต่งยุคโควิดเนาะจ้ะเป็นงานแต่งน้อยๆอบอุ่นมีแต่พี่น้องมีแต่ญาติสนิทมิตรสหายที่อันนี้อีหลีจ้ะตอนเช้าสิเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จก็สิเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วก็เป็นการสมมาย่าจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็เอาภาพมาให้เบิ่งเป็นภาพน่ารักน่ารัก <laughs> ของสาวผู้ไทอันนี้คลิปนี้สาวผู้ไทสิเก็บไว้เป็นความทรงจำตลอดไปของสาวผู้ไทจ้ะกับอ้ายบ่าวผู้ไทเพราะว่าการแต่งงานมันบ่ได้มีขึ้นง่ายๆมันเป็นการตกลงกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายว่าเราสิใช้ชีวิตร่วมกัน ตลอดไปจากนี้ตลอดไปสาวผู้ไทคบกันมากับอ้ายบ่าวผู้ไทมา11ปีจ้ะก่อนสิแต่งงานคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยสาวผู้ไทอยู่ปี3ก็ไปพ้อกันกับเพิ่นก็คบกันมา11ปีก็ใช้เวลานานอยู่เป็นหยังคือบ่แต่งจักเทื่อบางคนอาจจะถามจั่งซี้ก็มันก็เป็นเรื่องของความพร้อม ความพอดีในเรื่องของเวลาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยเราซื้อบ้านนำกันแล้วเรามีอนาคตเราวางแผนแปลนอนาคตเราไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยอ่ะโอเคเราแต่งงานกันได้แล้วมันถึงเวลาแล้ว โอเคบ่เว้าหลายยายห่างจ้ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยสิพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะจ้ะเป็นภาพนิ่งภาพวิดีโอนี่คือสาวผู้ไทยบ่ได้มีไผถ่ายไว้ให้เลย ที่จริงก็อยากถ่ายเป็นวิดีโอไว้ให้ละจ้ะ แต่ว่าด้วยความพร้อมเนาะเอาเป็นภาพนิ่ง กะเบิ่งไปยิ้มไปละจ้ะบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งอีหลี <laughs> ไปกันเลย ภาพที่เห็นไปเมื่อกี้ก็เป็นภาพพิธีสงฆ์เนาะจ้ะตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น ภาพพิธีบายศรีสู่ขวัญเนาะจ้ะอย่าลืมติดตามกันเด้อมันมีอีกหลายภาพอยู่มาเบิ่งกันซะก่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าติดตามคลิปต่อไปนำเด้อจ้าคลิปนี้จบไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยในเด้อจ้า